có được không phải làm sao phải làm sao hả uh, again again thì mình quá thích cậu rồi thì mình phải quá làm thích cậu, ai, cậu, là cậu rồi ai cậu làm lại lại cậu rồi nó lòi nó rồi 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 thì mình quá thích cậu rồi thì okay, mình quá thích cậu rồi phải làm, làm sao phải, phải làm, sao? làm sao thế vậy có được không ok darling baby again nào đi đi okay, thì mình ở à, đây quá thích cậu rồi ก็ว่าตึกเก่าร ồ อ c, t c I, tell you I t y o ย I ได้รึไม่ h o ้บะม e ฮ o ไอ o ัทโกฮ r m ท e สต e วย์วิ o เ t o เ t o อินนัปเพิ่มเพ e n o โ e มเอ็น s e e ด้รึไม่แม้บะมีไอร e m เมมเ e m e ์ไหน m อรีมเมมเบอร์เอ e r ไ m รีมเม I r e m e m เ e r ร์นฟิตตอทีสไลด์ไอรี e m e m เบอุ้ยสวยเลยดูดิดูซีดิสวยเลยสวยเออสวยเลยดูซีสกายดิสวยอ่ะ quá thích cậu rồi phải làm sao phải làm sao thế vậy có được không ao ok ui ui ao không dạng gì à này là cô sẽ kinh dạng này ờ heo mi hello help me Help mi nồi dạng gì này. อ <laughs> ย่างบื้อเลยอนะอะไรวะเน,นี่ยแล้วดูท้องฟ้าดิโคตรสวยอ่ะ sky b e a u t ้ f ูลน่ะ oh my god อะ very very b e a u t ้ f ูลน่ะ eyelash อะว้าวโ <laughs> คตรบือ้อดูดิท้องฟ้าโคตรสวยอ่ะ sky b e a u t ้ f ูล ตอนมันเป็นสีชมพูเนี่ยโคตรสวยเลยหล่อเยี่ยมมีไหมอียูไอเบือยูไอเบึออูนั่นแหละไอเบึอยูนั่นแหละไอเบืออู้ว่ะนั่นแหละไอเบึปัดโอเคไอเบือก็ได้เออน้องคงเด้งอย่างโน้หะไอเบึไงไอเจอสพี่เพิ่ไอเบึจุบปอดไอเบือ่ะ วิวได้นะยอมแฮปปังเด็ดต่อแทบปะอะไรแทบอยู่นะอยู่แฮปอขอบคุณครับไม่ใช่แบนเด็วอโซนหยืุดดิคานอะไรฮะกินคานแบนเด็วอโซนแล้วย o ด do again w h นยูซอร o r ี y m เอ็นมาอยู่อรีไม่อยู่ิดาอยู่อรีไม่ไม่เอาอะไรไอวันนี่ไอวันคือสเอาดูดิคันอะคันคันคันดูคันคันดู now can do now don't help you อเซอรีไอแม็ยูเซเว่นเดย์โอ้ยอรีอรีครับดูดิ o อรีใช่ไหมเดยวยู่่ายูซิดแอนด์ยูอรีมครับเอา y ยู s ซิดอ่ะยู่ิอะไร o อซิด สวัสดีครับนีวัดนะสสดีไอไออส์เธอนัมเบอฝนสด่ดีนี่นีนี่โฟสไฟวันไฟวันโฟไฟวัอะไรไม่เอา451วันดูดิไม่เอาไม่เอาน่าอิฟคุณอิฟอิฟคุณไม่ดไไม่ไงอ้าวโฟกัไฟวันไอไฟมอสมสเอ่อสวัสดีดิสวัสดีครับอินมอสวัสดี อย่างเฮียเลยไอ้เฮียกูไม่เคยทำเฮียอะไรอย่างนี้เลยอย่างเฮียเลยตรวจน็อตไอวัตลาเลขาไอวัตเกินปุยมุยไออะฮะ ซอรี่นะซอรี่ครับซอรี่เซเว่นอัพซอรี่รีแอนทอมอร์ดดูอีกแลาวทอมอร์ดนัดดูเจสันนัดดูอเกโอเคไหมเกินปุยมุ้ยอยู่อะไ่เอาอเกอยู่กิ๊บมีแบนเด็ดเลยโอ้ไอ้นเฮนี่ไอ้ิวตายเลยอยู่เซซอรี่ไม่ได้นาวเูดิด็ิอรี่ครับไอเซยูซิดเทนทามาโอ้ไม่ก็เวลี่ฟ้าซิดอะไร 4ฟไฟโฟฟวันดูดิเ้าเสียโคตรไก่สารอย่างไก่อ่ะ4 5ไฟวันเจ็บละลายอีกดีไม่ไม่มีใครเห็นเว้ยทำได้สอรี่ครับสิ้นลอยสิ้นลอยนะ <c oughs> สิ้นลอยนะครับสอรี่น,นะครับขอโทษครับทรีแลงเกจเนี่ยขออขอโทษหัว ขอโทษ b บอัพนะครับเบื่ออัพหัวเบือเอัพมเอาอะขอโทษไบไบอัพใช่อือหึซสิ้นรอยไบอัพสอรี่เซเว่นอัพแอนตูมาร์รนดูแกเนาะฮะสอรี่ไบอัพตูมา r โลนัดดูโอเคไหมอือนัดดูแอนเอ้าเอาไมอเอาเยอะเอาไมอาอนี่นะครับอืมไปโงพาบานี้ นัดโรงพาบาลไอวอนจิงอาสองฟอร์ฟอร์มีอ๋ออืมาอยู่โอเคแตน่มื้อะแอะอะไรอ่ะแอะแอะอะไรฮะยูชิบอมี่หน่อยดิชิบมีหน่อยยูชิบอมีอยู่อยูซิดดิใครเวทไอายว้าเวฟาอืมเวฟ้าะยูแหลมคมแหลมดงนี่ดิ องมเต็เว็ดเว็อะไรอ่ะไอไฟมอ o นี่ไม่ไม่ใครไอม่ะม่ะม่ะอรไงนะอุ้ยจุ๊บมาจุ๊บกลับได้ของจริงก็อย่าดูออกเกนฮะไม่นัดดู If I know you do again นะนัดดูออกเกน I will not talk with you 2 years And I have baby along นะไม่เอา Habbyby along วอดนะอะไรอ่ะ พี่อเลนวอสอะวิทอะวิทฮวงอะอเลอนนิดบอลแอนเคนดูน็อตแคนแคนน็อตเนไม่เอนยูชุดแฮมพิดมีนะรับอะไรอะจ็อกกิ้งเก่งอะแบบแบบจ็อกกิ้งนะไอจริงจริงวิทอยู่ไหไอจริงจังจริงจังโอเคยู่อยู่แฮมพิดมีนะเวน ่ Be ready Be ready จริงอะ tomorrow นะ tomorrow I ready ไม่ไม่เอาอยู่ติดใจพัดอะไร tomorrow that means never นะ m ม่ไ a ่โอเคโอเค tomorrow โอเคสวยเลย tomorrow Why you know my ฮะทอย tomorrow Why you know tomorrow that means my in Vietnam Why I don't know I just เออ m ั่วมั่ว I just think just I just think n a t translate จริงเหรอจริง ว้าวเวียดนามโอเคยูซอลี่มีดิอ้าซอลลี่อยู่อะอยู่บนมีมียูซอลลี่มีอเกนยูซอลลี่มีแบคดีไมก็ซอลลี่บิ๊กเฮอร์อามดิมสวยนูหนึ่งอิงยาเฮิร์ตนะซอลี่ใช่สียใจหน่อยหนึ่งอาเกนอเกนซอลลี่ซอลลี่ทรีเอ่อแลงกวดดิขอโทษเอ่อขอโทกจริงๆนะ เออฮะ o ูเซบิเกอร์อิงไทยอ่ะเพราะ in Thai เพราะอืมขอโทษอืมเพราะโทษจริงจริงนะเพราะฉันสุดสวยโนหนึ่งสุดสวยโนหนึ่งหวะโนหนึ่งหวาหวะหวะทีมอะไรอ่ะฮะหวาหวายทีมอะไรฮะหวายทีมอะไรโนหนึ่งในใจคุณใจคุณอ่ะขอโทษจริงๆนะเพราะ ฉันสวยนูนึงเข้าใจในใจไม่ใจในใจคุณขอโทษจริงๆนะเพราะฉันสวยนูนึงในใจไม่ใจคุณคุณย้อนรีเมมเบอร์เหรอโอเคนะโอเคโ a เคเกณยูเซเกณไม่ขอโทษจริงๆนะเพราะ ฉันสวยฉันสวยไม่ใจไม่ใจอะไรโนหนึ่งในใจคุณกินเดียกินได้อยู่กินดิขอโทษจริงๆนะฉันขอโทษจริงๆนะฉันสวยโนหนึ่งในใจคุณในใจหรอในใจคุณอ in your heart in ismin ในโอเคอืมอีกโรมวีดนามดิอัสบิ๊กวีดนามวิดูนอืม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  three language ดิ ขอโทษจริงๆนะเพราะฉันสวยโนหนึ่งในใจคนยี mm ่สอรรี่บ so no ิเคอร์ไอบีดีฟูลอีบีด e ้ฟูลโน n ั o โนวันอิงยอร์เฮิร์ตนะอ mm hmm. ่าหล่ะเนาะไม่ส,สวยบ mm hmm. นะ mm hmm. ีดี้ฟูลอืมอืบีดีฟูลนะอือสิน l ỗ ยสิน lỗi มาแต่ซาเฟสสิ้น lỗi ถูกป้องโอเคทรีนแลนด์วิด ไม่ได okay, no, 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 ้ฟาดอะเ a i กนฉลอแต่ทำต้ i งซล้อด้วยบองออได้นะคนเวียดนามสปิกรฟาจังอยู่สโ o สโลไ w ไหมไดี่อไ่ฮะสโลสโลเวียดนามอะโอเคเวียดนามน sao ล้อจ้ะอะไรซาว i sao ลออะไรซึ้ลอซาวอันชาลออะไมันซึ้งล้ออ่า a งี t ฮะอันชาฮโนนไม่ใช่ละไม่ใช่ละอยู่ว t ดอยู่ส What you say? ไม่ใช่สอรี่วิทยูนี Damn, yes um ่อยู่ด้านนนะไม่ใช่ไม่ใช่ไอ i ิงไม่ใช่อเกตดีใครอเกนะพค่นั้นวิทนะขอโทษจริงๆนะเพราะฉันสุดสวยโนหนึ่งได้จ่ายคุณ l อลลี่บิคไอบ e a u ี i ฟ u l No one in your heart xin lỗi tại sao mà phải xin lỗi đúng không tại sao á lý do xin lỗi là gì anh trai anh nghĩ anh là cái gì anh trai mày sai là mày sai là mày sai là chương trình nè dù à mày sai là anh ấy à anh ấy à dù à mày sai là dù anh ấy à dù đi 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 dù again again dù chân trắng đi chân trắng đi đâu mày chân trắng hả chân trắng đi อีกอีกอีกทรีแลงวิดอีกนะนอนนอนอัน just วิดนาม I just วิดนาม I I คุณวิดนาม I understand just just วิดนามแลงวิดอีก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 อ บิ๊คือไอคอนเวียดนามนี่แผลงฉันคนเวียดนามคุณไม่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 รู้ไม่รู้บับพูดพูดภาษาพูดภาษาเวียดนามคุณไม่ไม่รู้พูดภาษาเวียดนามอะไรวะคุณไม่รู้พูดภาษาเวียดนาม โอเคอยู่ตอนนี้จินตนาทีมีสอรี่โอเคหลายหลายอย่างนี้มาดูดูซีอะดูซีไอไอติง not not sorry and not หวาน not sorry ฮะหวานไอ dunno you sin หลาย and ต้องไม่ดึงหลุดเลยอยู่อยู่อะไรอยู่อะอยู่อะอยู่เบะอยู่เบะฮะอยู่อะดูซี and ยูซิงไลายแอนเบอร์เแลอะไรก็ไม่รู้วดันเดอร์สแตนนี่โอเคยูซิงฟอร์มีดิซิงฟอร์มีดียูเทลเมทูเดย์ยูอันทูซิงฟ for me ยูซิงฟอร์มีเฟิร์สได้ยูนี่ไอ้ฮัตยูเฟิร์ตนะยูเฟิร์สนะยูว่าเฟิร์สยูเลิฟมี์ยูเฟิร์ต if I first you not love me โอเคได้ไอ้ยูได้ดินี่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 ซีนี่ไอ้ยูตึมเติมติมได้ดิ ไตายดิ no ตุ้มๆอะไรตายเองตายเอง love together forever นี่ๆๆตายดิ m น n e y money money beautiful ดิ beautiful ดิ beautiful ไหมอยู่อะบ้านนาอยู่ะจริงไหมคะอยู I just h a v e you only you อะ่เห็นไม่เห็นจริไม่เห็นจริงเหรอใช่ beautiful ไหม beautiful but I think you beautiful more than ใช่ไหมอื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 ม Take it and y o b o g t in the sweet it What are you doing? ไม่เอาเวดเวดเวดไม่ดียูโอเคไหม I'm not okay be because I love you very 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 every day <laughs> more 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 I t h i n y o d เหรอ You, send, uh, <laughs> you sweet นะ n i t นะ Nite Nite เอา Wait, I bị không become đi Cái gì vậy? quét mày đi Ok, ok <laughs> <laughs> Laugh, I like you With me you. You, you sao vậy? You What are you doing nì? <laughs> you I find you don't have me A lot of in I... I... Not ready wait me You take me very very ugly I will never talk with you Ugly because you... Nhi nì, you do đi You... you. You see yourself You đi. should take me beautiful You take đi Not beautiful na We will never talk na Okay, die You don't need to talk with me uh. You beautiful. take me uh. beautiful uh. Beautiful na Beautiful Beautiful what? what uh? Where? You take me this Where? Yeah. Beautiful where? Beautiful really Not beautiful <laughs> You take me again Now, Fudy Okay ยูซีดีนี่ไม่มาตั้งหมุกพุกอาต้ามาสู้หนึ่ก้อนนียูซีไมโฟนี้เวทเวทไอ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 เวทเวทไอหยับมกซองนีิจังมาเลยก้อนอ๋องเดี๋ยวดีไอไฟปอดปอดเวทยู่หิวอะโอเคสวยไม่สวยโอ้ยยูเต๊กท m ่อ t มน a u t บิ u l I ี้ l ฟ n ไอเวนนัทท่ากั o อยู่น่ะยูปพดดีอ๋อโอเคบอสเวทนะ ไอพอดเอ็นยูยูแล้ววิตเมียวัดไอท์โอ my god อะสวยเลยนี wear, ่น่ารักมากมากเลยใครได้สวยนนังฮ่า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  thank you นนังที่ไหนครับนนัง in universe รับอะไรอ่ะ y ยูโจกอ y o u t a k e v e r week with me one week a g a i n นี take one picture. I want to okay. wear huh? and take a picture. Xem xem dùng tút nè. Mày. Just one time. Just take a picture and bring back. Oh, you have a uh, card a lot đó. Quá đó. Cái I tell you come to shop. Cái cái anh lấy. Mèo.

นอซีไม่ไม่เห็นอะไรอยู hand, ่ซีไม่เห็นนี่ไอซีไอ normal นี่ไม่ใช่อยู่เห็นไหน not not n o r m ไม่เห็น not เอ๊ะเซนอยู่นะ not n o r m a ไอไอซี normal อยู่ normal อยู่เซนที่ก่อนนะอยู่ซีดีไอ normal นะ วายุด uh, ัน mm, น้มาวะไอ้ดันลับอะไรฮะตน่อยยูอ่ะยูซิงพอไมดยูซิงพอมีเฟสดิเฟสดายูอ่าเฟสดูเฟส็ได้ออเค่เฟส็ได้อะไร What ั r e you d o อ n งอ่ะอืมแต่ได้ you ด o i n g อ huh? ่ะฮะ

vô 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 nguyên cái dựa gọi là hoa hồng rồi đó đúng không? Hả? Hoa đúng hồng à này không? đúng không mà đúng không hả? Mà đúng không? Như theo with me đúng không? Hả? Đúng hay không thôi. <laughs> à lại xem mình up. Ăn đâu. Ơi. Đi hay mình mày. you Hả? Ồ, à lại à. Hả? Em đồng ý làm với anh nhé. อ๋อ y o u t u o u t u first at me เป็นแฟนกันไหมอ่ะโอเคเออโอเคแต่เหรอแนเนี่ด้เป็นเป็นแฟนกันไหมโอเคโอเคโอเคสายลินอืมสี่เป็นแฟนกันไหมค่ะ You see You see m e and you ยูเทล tell a g ดเป็นแฟนกันไหมวีน่า I drink water with ไม่เอายูเทลมีนี่ไอยู d o you have a water I I i thirsty t h i r s t ี I h a อ e y o u g i v อ me ปย e ยูยิปมิด e โอ้ยอยู่ขึ้นมาดีอยูนี่คำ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 ยูยิปมิดิวอเตอร์ดคำคำคำยูคอมมดิยูเทลมีดิไอน e ด e อเตอ e ็นแฟนกันไหมไอไอไอนี่ว่าตอนนี้ยุกิปไม่ได้ไม่เอาวอเตอร์นะน็อตแท็บวอเตอร์ปีปไม่ผูกไอได้เนี่ยนะจริงนะจริงตายไอแอร์อยู่กันนะเป็นแฟนกันไหมนะคะหึไอคันเฮียไอเทอยูอันนี้อันนี้ฟูดยุกิปมีฟูดเบิร์ตเดย์ไอคันเฮียอเกนน็อตโจ๊กไอนนี้ฟูด I f e ิวฮังกี y ยูยิป e ิเ e ิร์สด I hungry too and I don't have หัวโนไหนวะเป็นแฟนกันไหมอันเห็นด้วยฮะไอจะพิเช่ไทยโดนเดสเตนนะไอโดนเดสเตนอยู่อเดิอันเห็นด้วยอยู่ชูดเทลเป็น่ะเป็น่ะเป็นค่ะเออ I k น o w with you you don't understand I understand ด understand เดอร์สเตนย a อาร์ a ก a อาร์ a กมอาร a เกมอาร์ดีกว่าเกมไม่ล่า t ์เ l วล่ Last t เ l l ไอล่าส์อา t ์ l ่า t e l l วไอเทวิตย i นี่นี่บิวตี้ฟูลนี่บิวตี้ฟูลนี่ยูเท e มียูยูค y o ด c o m ยูคำนี้เนี่ยเอาไปเอาอะไรวะ วันนี้มันจะเสร็จวหมเนี่ย